ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง Kwang Tarot ค่ะ คลิปนี้จะเป็นดวงความรักของชาวธาตุไฟค่ะ ธาตุไฟมีราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นของเอ่อต้นเดือนพฤศจิกายนค่ะ คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะ ก็สามารถดูได้ทั้งคลิปเลย ไม่ว่าจะเป็นสถานะโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าจะเป็นคนมีคู่นะคะ กวางก็จะเปิดไปเรื่อยๆนะคะ ถามแทนเอ่อทุกๆท่านนะนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่พร้อมกันนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์ความรักของคุณในปัจจุบันค่ะ แล้วก็ดูรูปแบบความสัมพันธ์ว่าความสัมพันธ์ตอนนี้มันเป็นอย่างไรบ้างอะเนาะอ่ะเดี๋ยวเปิดก็จะเปิดทั้งหมดสิบใบด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่ะมีไพ่ใบแรกค่ะ สี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญ ใครสักคนหนึ่งยังรู้สึกว่า ฉันยังอยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเนาะ ดังนั้นความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้อาจจะเป็นคนโสดก็ได้นะคะ ธาตุไฟคนโสดก็ได้นะคะ เออ หรือ ตัวคุณเองอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนก็ได้นะคะ อ่ะ มาดู Justice ค่ะ อืม ต่อมาค่ะ หนึ่งไม้ค่ะ อ่ะ ชาวธาตุไฟจ๋า ชาวธาตุไฟเนี่ย ไม่ได้ร้างราในเรื่องของความความรักเลยนะคะ ยังคงมีคนมาเวียน มีคนมาให้เลือกอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Justice นะคะ อาจจะทำงานพวกราชการก็ได้นะคะ เออ เนี่ยเข้า หรือว่าชาวราศีตุลก็ได้ค่ะ เข้ามาให้คุณได้กระชุ่มกระชวยจิตใจนะคะ นะ อ่ะ มีไพ่ Page of Cup เนี่ย เห็นไหม มาช่วยกระชุกระชุ่มกระชวยจิตใจ ขอโทษด้วยค่ะ มือสั่น เออ กวาง มือสั่นมาก เวลาเครียดก็จะมือสั่นนะคะ Hierophant ค่ะ เป็นไพ่ของชาวราศีพฤษภก็ได้ คนที่คุณดีลอยู่ อาจจะเป็นชาวราศีพฤษภเนาะ เอ่อ ชาวธาตุไฟอาจจะมีไป ไหว้ขอพรขอพรอะไรที่ไหนสักที่หนึ่งนะคะ Justice ก็หมายถึงในเรื่องของเทพเจ้าได้เหมือนกันนะคะ เออ เนี่ยเป็นไพ่ของพระสังฆราชนะคะ อืม อาจจะมีไปไหว้อะไรขอพร นะ กวางคิดว่าถึงคิวแล้วล่ะ <laughs> ถึงคิวของคุณแล้วค่ะ ที่ สิ่งที่คุณไปขอนะคะ ในเรื่องต่างๆ หรืออาจจะเป็นเรื่องของความรักเนี่ย ถึงคิวละนะ จะมีคนเข้ามานะคะ บอกแล้วว่าธาตุไฟในตอนนี้คือมีเสน่ห์มาก แล้วก็เออมีคนเข้ามานะคะ เห็นไหมเสน่ห์มากๆ ไพ่ Strength เนี่ยคือบ่งบอกถึงเสน่ห์เลย เสน่ห์ที่ใครๆก็อยากเข้ามาหาคุณ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้หญิงนะคะ เห็นไพ่มันเป็นผู้หญิงเนอะแล้วต้องเป็นผู้หญิงไม่ใช่ค่ะ คุณอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ หรือจะเป็นเพศไหนๆก็ได้ แอล จี บี ที คิว นะคะ จะมีคนเข้ามานะคะ อืม มาต่อค่ะ Chariot นะคะ Chariot เมื่อกี้กวางบอกไปยังเอ่ยว่าคนที่คุณดิวอยู่นะมีราศีตุลราศีพฤษภนะคะราศีสิงห์แล้วก็ราศีกรกฎค่ะ Chariot คือราศีกรกฎนะคะนะเขาคนนี้ค่ะอาจจะเป็นคนไกลก็ได้คนไกลก็คือคนต่างถิ่นต่างแดนนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติ Chariot เนี่ยอาจจะหมายถึงถึงโซนยุโรปเลยอะนะเออโซนเอ่ออเมริกายุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะอาจจะเข้ามาทำให้คุณกระชุ่มกระชวยนะคะ หรือชาวธาตุไฟเนี่ยตอนนี้อาจจะต้องมีการเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้นะคะแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากจะเดินทางไปไหนมาไหนนะแต่ว่าอาจจะเดินทางเนี่ยเป็นผลประโยชน์ต่อคุณค่ะ เนี่ยเห็นไหมมีไพ่ Temperance ขึ้นมาไพ่ Temperance เนี่ยเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงการเดินทางเลยค่ะมีการโยกย้ายเปลี่ยนถ่ายอาจจะเป็นเรื่องของงานก็ได้นะคะหรืออ่ะเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักค่ะจะมีคนเข้ามาเออคนเข้ามาจะเป็นคนต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> คนต่างถิ่นต่างแดนเออนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นต่างชาติเสมอไปก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างแดนอะไรอย่างเงี้ยแล้วมานะคะแล้วก็ราชาถือไม้ค่ะตัวราชาถือไม้เนี่ย ก็เป็นบ่งบอกถึงลักษณะก็ได้ค่ะลักษณะของคนที่เข้ามาเขาอาจจะเป็นหัวหน้างานของคุณนะคะหรือ ตัวคนเนี้ย เขาอาจจะ เอ่อมีดูแล้วมีตำแหน่งที่ดีกว่าเราหน้าที่การงานที่ดีกว่าเราทรงประมาณเนี้ยเออทรงประมาณเนี้ยแล้วดูบ้างงาน ดูแล้วแบบทำงานอยู่ตลอดเวลานะคะ อ่ะมาดูใบสุดท้ายค่ะ แปดเหรียญนะคะนะ ตัวคุณเองอะค่ะที่กวางบอกไปตอนแรกว่าเอ่อคนโสดก็ดูได้นะคนโสดเนี่ยบางทีก็รู้สึกว่าอยากจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเองใช่ไหม ที่จริงที่อยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเองเพราะว่าอะไรเพราะตอนนี้ฉันสวยและรวยมาก เออหรือว่าฉันรู้สึกว่า ฉันยังคงมีชีวิตประจำวันที่โอเคอยู่อะคือทำงานไปเรื่อยๆไม่ได้ต้องการเรื่องของความรักมากนักนะคะเพราะว่าตอนนี้ฉันก็ happy อยู่กับงานเออ happy อยู่กับงานงานค่อนข้างดีค่ะนะ อ่ะมาดูไพ่ใต้สำรับคืออะไรสองดาบนะคะสองดาบอาจจะต้องเลือกอะไรบางอย่างนะเอออาจจะต้องเลือกอะไรบางอย่างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลือกอะไรทำไมเกิดอะไรขึ้น กวางจะสรุปให้ฟังอีกอีกรอบนะคะก็คือ เอ่อราศีที่เกี่ยวข้องกับคุณนะคะอาจจะเป็นชาวราศีตุลก็ได้นะคะเอ่อชาวเอ่อ ราศีพฤษภก็ได้ค่ะชาวราศีสิงห์ชาวราศีกรกฎชาวราศีธนูนะคะห้าราศีตามนี้หรือจะเป็นราศีธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนูนะคะ อ่ะเอ่อตัวคุณเนี่ยค่ะ คนโสดก็ดูได้ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ดูได้คนมีคู่ก็ดูได้ใครบางคนนะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณรู้สึกว่ายังอยากอยู่คนเดียวรู้สึกว่ายังห่วงพื้นที่อยู่อยู่อยู่แต่ว่า เหมือนแบบใจอ่ะไม่ได้อยากมีคู่อ่ะ เออใจไม่ได้อยากมีคู่นะ เออแต่ดันไปขอไปขอพงขอพรมาแล้วนะเอออารมณ์ประมาณนี้ก็มีนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะคะไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องน้อยใจไปในราศีธาตุไฟเนี่ยจะต้องมีมีคนเข้ามานะคะแล้วเข้ามายังไงเออเข้ามาทำให้เราอะชื่นชอบมากๆเลยอะเด็กถือเด็กถือถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอุ๊ยรู้สึกอิน ฉันชอบฉันอินกับคนนี้มากๆรูปร่างหน้าตาไม่ว่าจะเป็นอะไรฉันก็อินไปหมดอย่างเงี้ยเออนะคะนะแล้วเข้ามาไพ่ของหนึ่งไม้เนี่ยเป็นไพ่ของ sexual card เนอะเออดังนั้นเวลาคนที่เข้ามา เราจะเราจะ ชอบเขาแบบร้อนแรงนิดนึงอ่ะ เออหรือว่าเขาเข้ามาในรูปแบบที่ร้อนแรงดูเซ็กซี่หรือว่าอาจจะเออเราเห็นเขาแล้วรู้สึกว่าเออคนนี้มีเสน่ห์มากๆอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นไปได้อ่ะ เดี๋ยว เรา จะมาดู กันว่า ความรู้สึกนะคะ ของตัว ตัวคุณและตัวเขานะคะเออเป็นยังไงบ้างเนาะ ดังนั้นคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเป็น สถานะอะไรก็ดูได้นะคะอืม มาดูกันกวางขอดู เปิดใครก่อนดีอะเปิดเปิดตัวคุณก่อนดีกว่านะคะว่าตัวคุณนั้นน่ะรู้สึกยังไงกับเขาเนอะ กวางอยากรู้ว่าคุณอยากจะไปต่อหรือเปล่านะคะ Hermit นะคะมีไพ่ Hermit ขึ้นมา มีไพ่ราชาถือดาบนะคะอืม มีไพ่ Chariot ขึ้นมา อ่า แปดดาบค่ะนะอยากจะไปต่อกับเขาหรือเปล่านะสามดาบค่ะมีอะไรเอ่ยไพ่ใต้สำรับคือเจ็ดดาบอืม อ่ะ ขอดู ไพ่ของ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอ่ะ เก้าไม้ค่ะเก้าไม้ เก้าไม้ Emperor ค่ะโอ้โห ต่างคนต่างแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรมีอีโก้มากเลยเนาะเออเธอไม่คุยฉันก็ไม่คุยนะ แปดเหรียญค่ะสี่ดาบค่ะ แล้วก็ The Star ไพ่ใต้สำรับคือ The Fool ค่ะเข้าใจแล้ว ตัวคุณนั้นน่ะ ก็ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหน เธอจะชัดเจนหรือเธอจะไม่ชัดเจนยังไงเนี่ยฉันจะไปไหนก็ไม่ได้ฉันอยากจะไปหาคนใหม่ก็ไม่ได้ฉันยังคงติดกับเธอเพราะเธอแบบว่ายึกยึกยักยักเนาะเอออารมณ์ประมาณนั้นมีความยึกยึกยักยักเนี่ยเลยต้องขังตัวเองอยู่ตรงนี้ค่ะไม่ได้ไปไหนมีความเจ็บปวดกลัว กลัวความรัก เออ กลัวความรักกลัวความรักครั้งนี้ กลัวว่ามันจะดำเนินไปได้ไม่ดีนะคะแล้วก็กลัวความรักครั้งใหม่ด้วย เออกลัวว่าจะไม่มีคนเข้ามา คนดีๆเข้ามา เหมือนอาจจะแบบคนตรงเนี้ย คนตรงหน้าของคุณเนี่ย ก็เป็นถึงคิงแล้ว เป็นถึงชาริออตแล้ว เป็นถึงนักรบแล้ว เป็นถึง เออพระพระเป็นถึงราชาแล้วได้ไพ่ตามนี้แล้วนะคะ มันก็เป็นคนที่ค่อนข้างดีมากแล้วอ่ะ เออ ทำให้คุณ คุณรู้สึกแบบกลัว นะ ความรู้สึกว่ามันมีความ ความกลัวเกิดขึ้น แล้วก็เลือกที่จะ อยู่เงียบๆ จำได้ไหมว่าไพ่ตอนแรกอะค่ะ ไพ่ตอนแรกที่เราเปิดมาสิบใบเนาะ ไพ่ใบแรกคือมีไพ่สี่เหรียญ ใครสักคนหนึ่งที่อยากอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นั่นก็คือคุณนั่นเอง คุณอยากอยู่นิ่งๆ อยากอยู่เงียบๆ อืม ถ้าเธอจะมาเธอก็มา เออ แต่ฉันไม่ไปนะ เออ แต่ฉันจะ standby อยู่ตรงนี้นะ <laughs> เออ อารมณ์ประมาณนั้น เห็นไหมเป็นไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเป็นไพ่ปิดท้าย ไพ่สรุป นั่นหมายถึงว่าคุณเคยเจอความสัมพันธ์ที่ มันไม่ค่อยซื่อตรงนัก ความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะ ให้สัญญาอะไรบางอย่าง แล้วก็ไม่ทำตามนั้นก็เป็นได้ค่ะ หรือคุณอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่มันเจ็บปวด มากๆเลยคือการนอกใจ เออ มันก็เลยแบบยากที่จะเริ่มต้นกับใครใหม่ ยากที่จะเริ่มคุยกับใครใหม่นะคะ ใครเป็นแบบนี้บ้าง <laughs> ยกมือ ต่อมามาดูความรู้สึกของของเขาที่มีต่อคุณดีกว่านะคะ หยิ่งค่ะ คนคนนี้หยิ่งค่ะ คุณไม่มา คุณไม่มาฉันก็ไม่เข้าไป แล้ววันนี้จะได้คุยกันไหมเนี่ย แต่จริงๆการที่เขาไม่เข้ามาค่ะ เราเนี่ยไม่ใช่ว่าอะไรหรอกนะ ตัวเขาอาจจะมีอาจจะป่วยก็ได้ค่ะ ป่วยเนาะ แล้วก็อาจจะทำงานเยอะ ทำงานหนักจนมีการเกิดการเจ็บป่วยกันเกิดขึ้น นะ พอมัน เหนื่อยเจ็บป่วยมันรู้สึกอยากอยู่คนเดียวเช่นเดียวกันค่ะ คนคนนี้ค่ะ ก็อยากอยู่คนเดียวเช่นเดียว เช่นเดียวกัน เออ นะ อยากอยู่คนเดียวเช่นเดียวกัน ตัว เนี่ย The Fool เป็นไพ่เลขศูนย์ ไพ่เลขศูนย์คือการเริ่มต้นนะคะ คือการที่แบบยังไม่มี commitment ยังไม่รู้สึกที่ เอ่อ อยากจะไปต่อ อยากจะอยู่เฉยๆ อยากจะเออระเหยลอยชายอย่างงี้ไปเรื่อยๆ อยากจะทำงานไป เออ แต่ไม่ได้อยากเอาจริงเอาจังในเรื่องของความสัมพันธ์ อืม นี่แหละ ความรู้สึก ถามว่าความรู้สึกเนี่ย ที่เขาเขามีต่อคุณ เขาคิดถึงคุณนะ กวางบอกเลยว่าเขาคิดถึงคุณ เดอะสตาร์เนี่ย บ่งบอกเลยค่ะว่าเขาคิดถึงคุณ แต่ก็หยิ่ง แต่ก็ไม่พูด อืม แล้วตัวคุณน่ะ ตัวคุณก็ไม่พูด อ้าว ธาตุไฟหนอ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดต่อนะคะ กวางจะถามเรื่องของทิศทางความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ เออ ขอดูทิศทางความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอดูทิศทางความสัมพันธ์นี้นะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ เนี่ยกวางจะถามแทนให้ ใครที่อยากจะมาดูดวงกับกวางแล้วไม่รู้ว่าจะตั้งคำถามอะไรหรือไม่เคยดูดวงมาก่อนนะคะก็สามารถบอกพี่กวางช่วยตั้งคำถามให้หน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่กวางก็จะตั้งให้นะคะ อ่ะมาดูกันค่ะทิศทางความรักของคุณกับเขาจะเป็นยังไงบ้างไพ่ใบแรกค่ะ Tower Tower ทำไม Tower มานะคะ Tower บอกให้รีบร้อนทำอะไรสักอย่างหนึ่งหนึ่งเหรียญนะคะ The Fool ค่ะอืม แล้วก็หกไม้จ้าหกไม้ หกไม้แล้วก็ตามด้วยสองเหรียญค่ะสองเหรียญไพ่ใต้สำรับคือหกดาบค่ะมีอุปสรรคอะไรบางอย่างเข้ามานะจ๊ะ มาดูโดยรวมค่ะทิศทางความรักนี้จะเป็นอย่างไรถามว่า ให้รอหน่อย อดทนหน่อย เอออดทนหน่อยคนเก่าๆยังไงที่คุณรอคอยเนี่ยยังไงเขาไม่ไปไหนหรอกเขายังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณไพ่สองเหรียญนี้มาเป็นพยานค่ะไพ่สองเหรียญนี้มาเป็นคำตอบนะคะว่าเขายังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณเนาะ นะ แต่ให้อดทนแล้วไพ่ใบไหนที่เป็นคำตอบว่าให้อดทนรอนี่ค่ะ คือใบนี้ค่ะหกไม้ค่ะ นั่นหมายถึงว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะเรียนรู้กันไปเรื่อยๆมันมีอุปสรรคอยู่แล้วชีวิตคู่แต่ว่าคุณจะได้ชัยชนะกลับมาอันนี้มันเป็นไพ่ของนักรบเนาะแล้วเขาได้ชัยชนะกลับมาแล้วค่ะเออเหมือนกันค่ะตัวคุณก็ต้องแบบ ค่อยๆเรียนรู้เขาไป ดูว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเออแล้วเราก็ค่อยชนะใจเขาไปเรื่อยๆแบบนี้ก็เป็นได้นะคะนะค่อยๆเป็นเข้าไปแล้วคุณจะได้ความมั่นคงมาค่ะ นะคะแล้วคุณจะได้ความมั่นคงมา เนี่ยแล้วคุณจะได้ความมั่นคงมากวางเข้าใจแล้วไพ่ Tower ใบแรกอ่ะมันมาบอกว่าอะไรไพ่ Tower ใบเนี้ยมันมาบอกว่า ไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจในการที่จะจะไปจากกัน รอดูหน่อยนะคะรอดูหน่อยบางคนอาจจะโหรอแล้วรอเล่าทำไมเขายังไม่มาสักทีเดี๋ยวเขากลับมาค่ะนะคะเดี๋ยวเขากลับมา ไพ่หกดาบเนี่ยเป็นไพ่สรุปเนาะไพ่สรุปนั่นหมายถึงว่าคุณจะเจออุปสรรคนิดหน่อยค่ะ นี่กวางชี้ไพ่ให้ดูด้วยเลยกวางสอนไพ่ทาโร่ด้วยนะอ่ะชี้ไพ่ให้ดูเลยว่าตรงเนี้ยนะคะมันเป็นเป็นน้ำที่ น้ำเชี่ยวเนาะและข้างหน้าเป็นน้ำนิ่งถ้าเราผ่านน้ำเชี่ยวนี้ไปได้อะเราจะไปเจอน้ำนิ่งแล้วก็มันก็จะดีกว่าชีวิตมันก็จะดีกว่าอย่างเงี้ยนะคะเออตามนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ที่ว่าเป็นไพ่ข้อความเราก็จะดูว่าเขามีเรื่องอะไรอยากฝากบอกคุณไหมนะคะอ่า วางใช้ไพ่ข้อความอันนี้นะคะ ไพ่ข้อความ เขาคนนั้นนะคะ คนที่ธาตุไฟกำลังคุยอยู่กำลังดีลอยู่เป็นคู่อยู่นะคะ เขาอยากบอกอะไรกับชาวธาตุไฟบ้างไหมเอ่ยเออเขาอยากบอกอะไรคะ เขาบอกว่าอ่ะเปิดให้หมดดีกว่าเนอะ นี่ มาค่ะ บางครั้งที่เราหายไป เพราะเราอยากรู้ว่าเธอจะแคร์เราไหม เห็นไหมด้วยความเงียบทั้งคู่ไงกวางถึงบอกถ้าเกิด ถ้าเราไม่เหนือบ่ากว่าแรงอะค่ะ ทักไปเนี้ยทักไปนิดนึง ทักไปให้ให้เรารู้สึกว่า เออเรายังไม่ได้ไปไหนอะ <laughs> ถ้าคุณตัดสินใจไม่ไปจริงๆนะ อืม ต่อมาค่ะใบที่สองเขาบอกว่าเราแอบชอบเธอนะ แต่เรายังไม่อยากให้เธอรู้ เพราะยังไม่มั่นใจตัวเองในหลาย ๆ ด้าน ตรงไหมตรงกับไพ่ที่ผ่านมาเนอะที่เขาที่เขากำลังทำงานนู่นนี่นั่น ยังไม่พร้อมที่จะคอมมิตเมนต์นะคะ มาค่ะ เราชอบเธอนะ แต่เรายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับเธอจริง ๆ ไปในทิศทางเดียวกันหมดเลยค่ะ กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดเลยนะ อ่ะ อันนี้จบไปแล้วของชาวธาตุไฟนะคะ กวางฝากกดไลค์กดแชร์เอ้ยไม่ใช่สิ กดไลค์กด subscribe กวางด้วยนะคะ กวางไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ